หนักหลักหลังหลังท้ายๆเนาะเราเนี่ย หนักหลังท้ายๆหมื่นแปด เออเก้าพันแปด ผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมสุดยอดกองหน้านะครับผมอ่า สุดยอดกองหน้าเป็นยังไงไปดูครับผมเป็นยังไงไปดูกันนะครับตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ อ่า ตารางประมาณนี้นะครับผม scatter มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมมา มีซื้อ feature ด้วยไปครับผม ขอลุยกันก่อนเลยครับผมที่ bet ห้าบาทครับผม bet ห้าบาทเป็นยังไงไปดูไม่ออกเลย ไม่ออกเลย มาหน่อยมาหน่อย เออ แล้ววายเข้ามาเซสวยงาม มาดิสวยงาม อือหือ โอเคร้อยสิบห้าถือว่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 าดีนะ ไปฮะ ไปฮะ ไป ไปครับผม ไปครับผม เออ ร้อยสิบเจ็ดนะ โอ้โหไม่มาวะ ไม่มาอีก ไม่มา อืม อืม มันเริ่มไม่มันแล้วถ้าไม่มานี่นะ มันต้องแบบว่าต้องมาหน่อยแล้วไหม มันต้องมาหน่อยแล้วไหมฮะมันต้องมาหน่อยแล้วไหม เออ เออต้องมาหน่อยแล้วไหม เออมันต้องมาหน่อยแล้วไหมอะ แล้ววายมาอย่างนี้ สวยงามดิอย่างเงี้ย มันต้องมาอย่างนี้ดิวะ เออ เราเราไปเต็มๆครับผมอยู่ที่ หมื่นสอง มันต้องแบบนี้ โอ้ยจาม เอ้ยมาครับผม ไหลไหม อือหือ ไหลไปต่อดี จัดว่าอือหือ ถือว่ามาสวย ดอกสุดท้ายครับผม ไปฮะ เออหูจะช่วงแรกๆไม่ออกเลยนะมาแตกช่วงหลังๆนะ มาหนักๆถังหลังท้ายๆเนาะรอนี่ หนักหลังท้ายๆหมื่นแปด เออเก้าพันแปด รู้เรื่องแล้วผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye นะครับผม ของจริง